สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่อง เช้าวันอาทิตย์ที่สิบเนาะค่ะเนาะ เสาร์วันอาทิตย์ที่สิบวันหยุดสุดสัปดาห์ วันอาทิตย์ที่สิบวันหยุดสุดสัปดาห์มือพักผ่อนเด้อค่ะพี่น้องอ่ะ มือพักผ่อนมือ หยุดทำงานค่ะเอ้ยนอนเบิงแม่ครัวในเด้อ <laughs> นอนเบิงแม่ครัวในเด้อหาได้หัวจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ้าว ขอบบุญขอบคุณสายด่วนเนาะค่ะ สายด่วน เลขลับเนาะค่ะ เลขลับ เพิ่นตั้งชื่อว่าเลขลับ แต่ว่าน่าจะลับอีหลีเพราะว่าเข้าตรงๆเด้อค่ะพี่น้อง เข้าตรงๆ เลขมีที่มา สายลับเพิ่นว่า นี่ค่ะแนวทาง งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ แม่ครัวเพิ่นส่งมาให้แม่ครัวเด้อค่ะเด้อ เลขมีที่มา สายลับเพิ่นว่า มาแต่ไสน้อนี่ เซียนหยังน้อนี่แม่ครัวอ่านบ่ออกดอกเป็นภาษาอังกฤษ แม่ครัวตกกะ ตกคณิตอังกฤษเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เข้าสามสี่ลาง อ่ะเพิ่นให้มาสามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องนี่เด้อ เบิ่งหลักฐานงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะเด้อ เอางวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เพิ่นให้สามสี่ลางอ่ามาเบิ่ง อ่านี่ค่ะ เลขมีที่มา สายลับ วันที่หนึ่งมีนาคม เข้าศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าให้มาสามคูเด้อพี่น้องน่าติดตามมากเด้อค่ะ เลขมีที่มาสายลับเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาเป็นจังใด อู้ น่าสนใจมากเนาะค่ะพี่น้องเนาะสามคู่เข้าตรงๆว่าเป็นตัวกลับเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ พิจารณานะพิจารณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้คลิปแรกเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นส่งแนวทางมาให้แม่ครัวเบิ่ง อันย้อนหลังสอง สองงวดเนาะค่ะงวดเดือน สิบหกกุมภาพันธ์กับมีนาเนาะค่ะเนาะ เอา งวดวันที่สิบหก มีนาสิเป็นตัวใด เดี๋ยวให้แม่ครัวเขียนวันที่ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแม่ครัวสิให้เบิ่ง เพิ่นส่งมาให้ตัวใดเนาะค่ะ เลขมีที่มา สายลับ เบิ่งดีๆเด้อค่ะพี่น้อง การตั้งชื่อนี่อาจจะซ้ำกันบ่มีซ้ำกันแต่ว่าคล้ายเครื่องกันจักหน่อยเด้อค่ะเบิ่งดีๆนี่ค่ะ ชื่อฉายาเพิ่นตั้งแต่ละ เซียนเด้อค่ะ ชื่อฉายาเพิ่นแต่แต่ละเซียนนี่อาจจะบ่คือกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่าเพิ่นเป็นเซียนอีหยังเพิ่นเป็นภาษาอังกฤษมาแม่ครัวก็เบิ่งบ่เป็น แม่ครัวก็อ่านภาษาอังกฤษบ่ออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จับคู่มาให้พร้อมเรียบร้อยวันที่สิบหกมีนาคมหกเจ็ด เลขมีที่มาสายลับ ให้สามคู่แข่นๆพี่น้อง ให้งวดละสามคู่เข้าตรงๆทุกงวดเด้อค่ะพี่น้องอ่ะ งวดนี้เฮามาเบิ่งกัน เป็นได้บนล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สามคู่แข่นๆ อ่ะ เดี๋ยวแม่ครัวย่อไว้ให้ก่อน ผู้ลางคนว่า เอฟ ซี ว่าแม่ครัวเขียนตัวหนังสือบ่งามโอ้ย แม่ครัวก็เขียนบ่งามอีหลีล่ะขอโทษขออภัย บ่งามเฮาก็เบิ่งเอาแต่ตัวเลขเอาโลดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เลขมีที่มาสายลับเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นคลิปแรกเด้อค่ะที่เพิ่นส่งมาให้แม่ครัวเด้อ เพิ่นจับคู่มาให้พร้อม อ่ะ แนวทางของเพิ่นบ่หลายตัวเด้อพี่น้องเด้อ ขยายให้ตัวยังไง ผู้ใดเบิ่งคลิปแม่ครัว สถิติผ่านมาเพิ่นกะ เอามาให้เฮาเบิ่งอยู่เนาะค่ะเพิ่นส่งมา พร้อมเรียบร้อย สถิติย้อนหลังสองงวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับเลขมีที่มา งวดวันที่สิบหก เอาเลขมีที่หม้อมาที่ซื้อตัวนี้โอ้ย <laughs> เลขมีที่มาสายลับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สิว่าบนล่างงวดที่ งวดวันที่ เดี๋ยวไปคั่วเบิ่งก่อน นี่ค่ะงวดวันที่สิบ หกกุมภาพันธ์นี่เพิ่นเข่าสามสี่แม่พี่น้องสามสี่มันก็ต้องเป็นเลขล่างเนาะ แต่ว่าหังเข่าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ หังเข่าตรงๆเลขมีที่มาสายลับนี่นี่ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี่เข้าตรงๆเลย แต่ว่าให้แนวทางมาแค่สามคู่ เนาะค่ะ นี่งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่เด้อพี่น้องเด้อ เลขมีที่มาสายลับนี่เข้าศูนย์สามที่เพิ่นวงกลมไว้ เพราะว่าศูนย์สามนี่เป็นบนสี่สามนั่นเป็นล่างเอา นี่ค่ะคือรอบนี้ ปัจจุบันรอบนี้คือบ่ให้เบิงให้เบิงค่ะนี่พี่น้อง เลขมีที่มาสิบหกมีนาคม จับคู่ให้สายลับเด้อค่ะสายลับ เซียนหยังบุภาษาอังกฤษมาน้องมาแนง มาน้องมาแนงบับนี่แม่ครัวก็อ่านบ่เป็นภาษาอังกฤษนี่ จับคู่ให้มีเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองอ่ะแนวทางของเพิ่นสามคู่น่าติดตามมากเด้อค่ะพี่น้องในหน่อยคู่พิจารณา ให้พี่น้องพิจารณาไว้เบิงหามักกะจัดหาบ่มักกะทัดไป ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้องเอา มักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวแน่เด้อกดติดตามแม่ครัวไว้พ่อไว้ทะยอกเล่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ